อ่า อันนี้จะเป็นแบบวิธีทำให้มันง่ายขึ้นนะ พอดีว่าทำไปทำมาแล้วเจอวิธี คืออันนี้สมมุติเราทำมาสักสองสามอันอะ สองสามอันแล้วนะ เรากดสร้างตัวซีนใหม่ แล้วเราไปที่ซีนเก่า ก๊อปมาเลย ก๊อปมาทีละอันนะ อันนี้ของผมทำไม่เหมือนคนอื่น เพราะผมทำใส่พื้นหลังอะไรด้วย ใส่ไม่เหมือนชาวบ้านเขา อันนี้พอเราก๊อปตัวหนังสือ ตัวหนังสือเสร็จเนี่ย ให้เราลบตรงเฟรมที่ แปดสิบ จนถึงเฟรมที่สอง remove frame ไปเลย แล้วอันนี้ให้เรามาเปลี่ยนเป็นตัวที่เราอยากได้ อ่า อันนี้เป็นซีน J ใช่ไหม J สิบ โอเค แล้วก็มา เอฟ หก ที่เฟรมที่ แปดสิบ เหมือนเดิม ปุ่มเหมือนกัน ให้ เอ่อ ก๊อป layer มา มาวางตรงนี้ paste layer โอเค ก็จะได้ แล้วเราก็มาแก้ ตรงตัว เอ่อ แก้ให้มันไปหน้าต่อไป ให้มาที่ layer หนึ่งนะ แล้วคลิกขวา ก็เลือกไป action เอ่อ เสร็จแล้วก็ใส่ layer เอ่อ ซีนต่อไป ผมต่อจาก J ก็จะเป็น เอ๊ะ ติดอะไร J ก็ต้องเป็น K อ่า ทำอย่างนี้เรื่อยๆ โอเค อ๋อ อย่าลืมเปลี่ยนสีนะ นี่ผมลืมเปลี่ยนสี